เจ้าชายสิทธัตถะโอรสแห่งพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายาแห่งกรุงกบิลพัสได้ออกบวชเมื่อพระชนมายุได้ ยี่สิบเก้า พรรษาเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์โดยเริ่มจากการศึกษากับครูทั้งสองคืออาลานดาบสและอุทกดาบสได้บรรลุสมาธิขั้นสูงสุดแต่พบว่ายังไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์ที่แท้จริง ต่อมาพระองค์จึงเข้าสู่แนวทางบำเพ็ญทุกกรกิริยาซึ่งทรมานตนอย่างหนักเช่นการกลั้นลมหายใจการอดอาหารจนร่างกายซูบผอมจนเกือบเสียชีวิต เมื่อเห็นว่าวิธีทรมานตนไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องพระองค์จึงละการบำเพ็ญทุกรกิริยาหันมาใช้วิธีที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง พระองค์ตั้งจิตแน่วแน่ว่าแม้เนื้อและเลือดในสรีระของเราจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังเอ็นและกระดูกก็ตามทีถ้ายังไม่บรรลุสัมโพธิญาณเราจะไม่ลุกจากที่นี้เป็นอันขาดในคืนวันเพ็ญเดือนหกวิสาขบูชาพระองค์ประทับนั่งสมาธิใต้ต้นศรีมหาโพธิ์โดยหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก พระองค์ได้เข้าสมาธิและเจริญวิปัสสนาจนบรรลุพระปัญญาสามประการ ผลของการตรัสรู้พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยามรุ่งอรุณขณะดาวประกายพฤกษ์ดาวศุกร์ปรากฏบนฟ้าขณะพระชนมายุสามสิบห้าพรรษาหลังการตรัสรู้หลังจากตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าได้ประทับเสวยวิมุตติสุขสุขจากการพ้นทุกข์ใต้ต้นโพธิ์เจ็ดสัปดาห์ และต่อมาได้ตัดสินพระทัยเทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันทำให้เกิดพระอริยสงฆ์องค์แรกในโลก จัดทำโดย Kritat Thaipal ม หกทับสี่เลขที่ห้า